ของผู้กำกับภาพยนตร์รามกอสพาวเวอร์เนียเวอร์นาเนี่ยก็เรื่องควร
ฮะ
เป็นหนังสยองขวัญนะก็ เป็นอาจจะมีอิทธิพลกับหนังไทยที่ชื่อใครที่นำแสดงโดยสินใจหงไทยเพราะว่าคำว่าควรเนี่ย
อืม อ่า ชื่อคล้ายกันนะ
ควรเนี่ยในภาษาอินเดียนะแปลว่าใครเหมือนกันคุณสอนใช่ไหมฮะ
อ๋อ ขนาดนั้นเลยทีเดียว
นอกจากนี้นะหนังอินเดียเองเนี่ยก็ยังเคยถูกมารีเมคเป็นหนังไทยเหมือนกันถ้าเราเคยรู้จักกันได้อย่าง นะช้างเพื่อนแก้วก็เคยโดนรีเมคเป็นหนังไทยใช่ไหมหรือธรณีกรรแสงเองเนี่ยก็มีเวอร์ชั่นที่คนไทยแสดงผู้กำกับไทยสร้างนะครับผม
อืมฮะ อืม ครับ
ซึ่งก็ต้องมาบอกว่าแนวหนังอย่างหนึ่งของหนังอินเดียที่ทุกคนเรารู้จักกันดีนะก็คือมาสลา
อืม อ่าฮะ
คุณสอนรู้จักมาสลาไหม
เป็นชื่ออาหารใช่ไหมฮะ
เป็นเครื่องเทศฮะเครื่องเทศอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบ
อ่าเครื่องเทศ
mix อะรวมกันหมดทุกอย่างฉะนั้นก็คือ
อืม
หนังเนี่ย
มีหลายรส
มีหลายรสบู๊ดราม่าตลกขบขันร้องรำทำเพลงมีครบหมดยาว
อ่า
3-4 ชั่วโมงดูกันเป็นวันนะฮะ
อ่า ครับ
ก็คือมีพักครึ่งด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นอิทธิพลและอิทธิพลของดารา
อ่า อ่า
ของดาราบอลิวูดเนี่ย
อืม
ก็มีมากเหมือนกันใช่ไหมคุณอีสอน
ใช่ก็คือว่ากันว่าถ้าไปเดินที่เมืองมุมไบซึ่งเป็นต้นกำเนิดของคำว่าบอลิวูดเนี่ยเราจะเห็นการแต่งตัววิถีชีวิตของคนหนุ่มสาวเนี่ย
ครับ
มาจากหนังทั้งนั้นเลยวิธีคำพูดเลยรู้เลยว่าหนังเรื่องไหนดังนะดูจากว่าประโยคนั้นนะมาอยู่ในวิถีชีวิตของคน
เราหรือยังอย่างนี้นะ
อะไรอย่างนี้ซึ่ง นอกจากตัวหนังแล้วตัวดาราเนี่ยคือแฟนหนังอินเดียจะบูชาดาราของเขาอย่างมากเช่นตอนที่อมิตาบาจันเนี่ยตอนนั้นเล่นหนังในปี
ครับ
1982 เรื่องโคลี่ปรากฏว่าบาดเจ็บเล่นหนังไม่ได้
ครับ
คนอินเดียเชื่อไหมครับคนอินเดียนับล้านเนี่ยหยุดทำงานนะ
โอ้โห
เพื่อไปพยายามสวดอ้อนวอนให้เขากลับมาหายเร็วๆไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองอะไรฮะเพราะว่าดาราในดวงใจเกิดเจ็บแล้วก็ทางอินทิราคันธีผู้นำอินเดียตอนนั้นกำลังมีหมายจะไปเยือนภารกิจต่างประเทศยกเลิกเลยครับไปเยี่ยมอมิตาภในถึงข้างเตียงนอนเพื่อเขาให้เขาหายเจ็บซึ่งไม่ทราบนะฮะไม่ทราบนะครับว่าเขาเป็นแฟนหรือเปล่าเป็นแฟนหนังหรือเปล่าแต่แน่นอนมันมีผลทางการเมืองแน่นอนเพราะอมิตาภเนี่ยมีเป็นดาราที่ชั้นนำของอินเดียคนหนึ่ง
ไม่ได้สไตร์เรื่องอื่นนะ ฮะ ครับ อืม ครับ อืม
และ ชื่อเสียงของดาราเนี่ยก็มีทำให้เกิดความก้าวผ่านความแตกต่างทางศาสนาเหมือนกันอย่างที่เรารู้ว่าอินเดียคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูแต่ดาราที่ดังๆ
เป็นฮินดู
ของดารานำชายที่ดังๆตอนนี้อย่างชาลุกคานซอลแมนข่านอาเมียข่านเนี่ยก็เป็นชาวมุสลิมทั้งนั้นเลย
อื
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ความแตกต่างศาสนาทำให้ความนิยมเขาลดลงอย่างอาเมียข่านเนี่ยตอนนี้นอกจากเป็นดาราแล้วเขาก็เป็นพิธีกรรายการที่เปิดโปงความคอร์รัปชันในอินเดียด้วยซึ่งมีคนติดตามต่อหนึ่งเนี่ย600
ม ครับ
ล้านคนเลยนะคุณอาทิตย์
คือ
ซึ่งถ้าใครโดนแฉเนี่ยถือว่าร้อนๆหนาวๆเลยนะเพราะว่าดารานี่มีอิทธิพลต่อความคิดของคนอินเดียไม่น้อยเลยทีเดียว
ครึ่งประเทศนะ
ครับแล้วก็
อืม
นอกจากความดังของดาราเนี่ยก็ส่งต่อกันเป็นมรดกเลยทีเดียวนะอย่างดาราของตระกูลคาปัวเนี่ยคืออินเดียมีมา100
ครับ อืม
ปีแล้วใช่ไหมดาราของตระกูลเนี้ยอยู่ในวงการภาพยนตร์มา
นะ
80 ปีแล้วทีเดียวไปดูได้เลยฮะในรายชื่อหนังดังๆเนี่ย
ครับ
นามสกุลคาปัวนี่เต็มไปหมดเลยถือว่าความชื่นชอบความจงรักภักดีของแฟนหนังเนี่ยยังมีต่อดาราเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นยาวนานมาก
อืม อืมซึ่งจริงๆหลายคนก็เป็นที่รู้จักใน
ครับ
วงการภาพยนตร์ไทยเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าติดตามชมกันนะฮะ
ครับ ฮะ
ซึ่งนะครับ เขาเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราผมว่ามันก็มีความเห็นของคนในแวดวงบันเทิงไทยนะเขาก็
อืม ครับ
พูดถึงเหมือนกันว่าวงการหนังอินเดียเนี่ยมีอิทธิพลมากมายแค่ไหนนะฮะแล้วก็ส่งผลกับภาพยนตร์ไทยแล้วก็วงการบันเทิงของไทยยังไงนะครับเดี๋ยวไปฟังกันครับ
เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดใครได้ดูมาตั้งแต่เริ่มเนี่ยจะรู้ว่ามันคือต้นกำเนิดของหนังไทย คือถ้าเราสังเกตดูวิธีการแสดงวิธีการเล่นมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ว่ามันเหมือนหนังไทยในยุคต้นๆมาก ฮะคือเป็นวิธีการเดียวกันเลยดังนั้นแบบว่ามันส่งอิทธิพลต่อกันโดยเฉพาะเรื่องของการแสดงและดูหนังบอลิวูดเนี่ยจะสนุกมากเพราะว่าเราจะดูเหมือนดูหนังไทยเขาก็จะไหว้กันหรือว่าแบบวิธีการพูดจาวิธีคิด อะไรอย่างเงี้ย
คือจะนึกถึงท่าเต้นแล้วก็ท่าวิ่งไล่กันของ พระเอกนางเอกที่วิ่งไปตามต้นไม้แล้วก็หากันชะงกชะเง้ออะไรประมาณนี้คือแบบเป็นภาพติดตาที่ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนเป็นจุดของเขาที่เป็นจุดเด่นของเขาอะไรเงี้ยที่จะมีเยอะแล้วก็เต้นสายคออะไรประมาณนี้ครับผม
ก็เหมือนกับมันเป็นวัฒนธรรมการดูหนังของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากว่าดูในประเทศแล้วเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ยตอนนี้ในต่างประเทศก็เริ่มเป็นที่รู้จักหรือว่าเขาเรียกว่าคนดูหนังบอลิวูดกันเยอะขึ้น เพราะว่าคนอินเดียหรืออะไรเงี้ยก็ไปอยู่ตามทุกมุมโลกกันมากขึ้นทำให้ประเทศเราตอนนี้ก็มีหนังเข้าโรง ก็เป็นหนังบอลิวูดกันเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าการขยายวัฒนธรรมอะค่ะมันก็เหมือนหนังเกาหลีอะก็มีคนอยากรู้วัฒนธรรมเกาหลีมากขึ้น ก็ดูหนังเกาหลี
ครับก็มีอิทธิพลนะฮะหลายคนก็รู้จักอาจจะเป็นต้นแบบของหนังไทยทีเดียวนะบางเรื่องนะอย่างประเภทลูกสาวกำนันหรืออะไรแบบนี้นะที่
ครับ อะไรอย่างนี้หนังแอคชั่นหนังแบบตบตีอะไรเนี่ยก็ได้ความเป็นดราม่าจากอินเดียเป็นต้นแบบ
นะฮะ นะแต่ว่าถ้ามาพูดจริงๆนะคุณวิศร
ครับ ครับ
หนังอินเดียเนี่ย100 ปีนับกันจากตรงไหนเพราะว่าถ้ามาพูดถึงวงการภาพยนตร์โลกจริงๆเนี่ยก็อายุประมาณสัก115
อ่าครับ
120 ปีแถวๆนี้นะฮะเพราะว่าตั้งเริ่มตั้งแต่ที่พี่น้องลูมิแยร์ผลิตภาพยนตร์ขึ้นมาแล้วก็นำออกไปฉายทั่วโลกอะไรแบบนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการแบบว่าสร้างหนังสร้างภาพยนตร์กันมาตลอดนะหลังจากนั้น
อืม อืม อ่า
แต่ของอินเดียเนี่ย100 ปีนับตรงไหนคุณอดิศร
นับจากการฉายภาพยนตร์เรื่องแรกฮะเรื่องราชาฮาริชชันทรานี่ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกเลยของอินเดียที่เป็นขนาดยาวซึ่งตอนนั้นเป็นหนังเงียบ
อืม ครับ อืม
สร้างโดย ดาดาซาเฮบพาวเก้ซึ่งได้การรับการยกย่องว่าเป็นบิดาของภาพยนตร์อินเดียเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้ออกฉายในปี
ฮะ
1913 ก็ครบรอบ 100 ปีในปีนี้พอดี
ใช่ก็คนอินเดียได้ดูด้วยอันนี้ใช่ไหมฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่สร้างภาพยนตร์เรื่องแรกออกฉายในตอนนั้นเนี่ยอินเดียยังตกอยู่ในการปกครองของอังกฤษอยู่
ฮะ
ซึ่งตอนที่ดาดาซาเฮบพาวเก้เนี่ยตอนนั้นยังเป็นนักศึกษา
ครับ อืม
ศิลปะอยู่เลยนะตอนนั้นเขาไปดูหนังของตะวันตกครั้งแรกแล้วรู้สึกมหัศจรรย์ในศิลปะของภาพเคลื่อนไหวมากเลยมีความฝันว่าวันหนึ่งเขาอยากจะทำให้คนอินเดียได้ดูหนังที่คนอินเดียเล่นด้วยกันเองสักทีเขาเลยตัดสินใจไปอังกฤษไปเรียนการถ่ายภาพยนตร์แล้วก็กลับมาในปีถัดมาก็ฉายภาพยนตร์เรื่องแรกได้สำเร็จ
อืม ครับ
ซึ่ง การมาถึงของหนังอินเดียเรื่องแรกเนี่ยมันมีผลต่อเขาเรียกเป็นจุดกระแสชาตินิยมในยุคนั้นที่กำลังจะทางมหาตมะคานธีเนี่ยกำลังจะปลดแอกอินเดียพอดี
อืม อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเริ่มมีการควบคุมสื่อในภาพยนตร์และ
ครับ
อย่างเช่นปัญหาเรื่องที่มีการยั่วยุทางจริยธรรมเช่นฉากจูบหรือฉากในห้องนอนเนี่ยก็จะ
ครับ
เซ็นเซอร์ออกไป
ครับ
หรือแม้แต่ฉากที่มีอาจจะมีแนวโน้มเรื่องกระตุ้นทางการเมืองเช่นภาพของการนุ่งผ้านุ่งอะไรเงี้ย
เครื่องแต่งกายถ้าแต่งกายเป็นอินเดียมากๆนี่ก็ไม่ได้เหรอคุณอดิศร
เพราะว่าเป็นภาพลักษณ์ที่จดจิตตาไปแล้วของคานธีนั่นเอง ซึ่งทางออกก็เลยใช้เพลงและ
อ๋อ
ดนตรีเนี่ยแหละเข้ามาใส่เนื้อหาอะไรไปซึ่งทางคนอังกฤษอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็ใส่อะไรที่เป็นแนวคิดเรื่องชาตินิยมลงไปในนั้นก็แสดงให้เห็นว่าดนตรีและการร้องรำของอินเดียเนี่ยไม่ได้มีแต่ความบันเทิงจุดกำเนิดมันก็มีเรื่องของชาตินิยมมาเหมือนกัน
ครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งไปมาๆเนี่ยภาพยนตร์อินเดียเองเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการ ปลดแอกอินเดียออกจากการเป็นประเทศใต้อาณานิคมของอังกฤษเหมือนกันนะ
เป็นเครื่องมือแสดงความเป็นชาตินิยมออกมา
อืมแต่สุดอืม
ซึ่ง ในยุคทองของอินเดียเนี่ยมาถึงหลังจากที่ อินเดียเป็นอิสระจากอังกฤษแล้วในยุค 40-60 ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีการผลิตภาพยนตร์ที่เป็นที่จดจำทุกวันนี้มากมายเลยซึ่งเรื่องราวในส่วนใหญ่ก็จะท้อนชีวิตของคนชั้นแรงงานเช่นอย่างที่เรารู้จักกันดีอย่างมาเตอร์อินเดีย
ครับ ครับ อ่าธรณีกันแสง
ธรณีกันแสงซึ่งเรื่องราวของแม่ที่ต่อสู้เพื่อลูกชาย3คนเลี้ยงโดยดูลำพังแล้วก็ต่อสู้กับนายหน้าหน้าเลือดอะไรเงี้ยฮะหรือว่า
อ่า
The Greatness of Mogul เรื่องราวความรักของ อานาคาลีเป็นนางกำนันที่มีความรักต่อเจ้าชายนะฮะซึ่งเรื่องนี้
ครับ
ซึ้งใจคนอินเดียมากนำมา ดัดแปลงอีกครั้งใส่สีเข้าไปตอนต้นฉบับเป็นขาวดำนะฮะก็ยังมีคนดูอยู่
อืม
ซึ่งจุดเปลี่ยนของหนังอินเดียเนี่ยก็มาถึงในยุค
อืม
60 ตอนนั้นเริ่มมีได้รับความนิยมแล้วก็คือหนังที่มีดนตรี เต้นรำอย่างที่เรา
เรียกกันว่ามัสลาขั้นตอนนี้นะฮะ
ชินตา ใช่เพราะว่าความคนแฟนหนังอินเดียเชื่ออย่างหนึ่งก็1 รูปีเนี่ยไปดูหนังนี่ต้องได้ดูให้ครบรสนะฮะ
ครับ
ก็เป็นที่มาของหนังเพลงในยุคนั้นเริ่มขึ้นซึ่งก็เป็นยุคที่มีดาราที่คนไทยรู้จักเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยอย่างราเชษฐ์ขันนาคนนี้เป็นราชาหนังโรแมนติกก็อย่างหนังที่เรารู้จักก็ดีก็คือช้างเพื่อนแก้วแล้วก็เป็นการยุคที่มีพระเอกตลอดกาลอย่างอมิตาภ
อ่า อย่างเช่น ครับ อ่า
บัจจัน
ก็ดังยุคนี้พอดี
อย่างยุคนี้พอดีคือมาในฐานะของเรียกว่าบทหนุ่มเลือดร้อน
อืม
มีการโชว์ฉากแอคชั่นในหนังนี่ซึ่งการทำให้เขาเป็นภาพติดตามเขาเลยซึ่งมีการวิเคราะห์ว่าที่คนดูเนี่ยชอบ
ครับ
ความบู๊ของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนการแสดงออกจากความไม่พอใจทางการปกครองแบบเผด็จการของอินทิราคานธีในยุคนั้นด้วย
อืม อืม
ครับ ซึ่งพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็แสดงเห็นก็ยังเห็นว่าเนี่ยอินเดียก็ยังคงมีความเข้มแข็งในอุตสาหกรรมของเขาอยู่
ครับ
เห็นได้จากว่าในถ้าสังเกตในเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกเนี่ยหนังอินเดียไม่ค่อยไปส่งนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยง้อตลาดต่างประเทศนักอย่างที่เรารู้กันดีว่า
อืม ฮะ
ทุกวันนี้ <laughs> คนอินเดียก็ยังรักหนังอินเดียอยู่อย่างปีที่แล้วนะครับปี
ครับ
2012 ไปดูในตลาดทำเงินเนี่ย
อืม
มีถึง 8 เรื่องทีเดียวที่ทำเงินเกิน 1,000 ล้านรูปีเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว
อ๋อก็คือไม่ใช่ว่าอุตสาหกรรมโลกภาพยนตร์โลกฟื้นกลับมาในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อินเดียนี่ก็ขึ้นไปพร้อมกันด้วย
ฟื้นมาอย่างไม่ได้มีแต่เกาหลีเท่านั้นให้ที่คนดูในประเทศให้การสนับสนุนอินเดียเขาก็สนับสนุนอย่างต่อเนื่องเหมือนกันโดยอย่าง10
ครับ
เรื่องเนี่ยในอันดับตลอดกาลเนี่ย10 เรื่องเข้าไปติดใน 30 อันดับแรกอย่างปีที่แล้ว
อ
เยอะมากซึ่ง
ืม
จะเห็นว่าหนังใหม่ๆอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือไม่ได้มีแต่ร้องรำอย่างเดียวนะฮะก็มีการแทรกฉากที่ฉากแอคชั่นได้รับความนิยมมากขึ้น
ครับ
ซึ่งแต่เราคนอาจจะเอ๊ะอินเดียเนี่ยมีแต่หนังร้องเดียวหรือเปล่า
เออจะเป็นจะมีแต่มาสลาอย่างเดียวหรือเปล่ามันน่าเบื่อไหมสำหรับคนดูที่ไม่ใช่เป็นคนอินเดียแท้ๆนะ
จริงๆก็ไม่ใช่อะไรที่ผิดนะเพราะอย่างฮอลลีวูดเองก็ใช่ว่าจะมี เรียกว่าแนวทางหนังของตัวเองเหมือนกันหนังจีนก็มีหนังกำลังภายในเหมือนกันคือจะสร้างหนังให้ประสบความสำเร็จในการตลาดมันต้องมีอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอินเดียก็มีผู้สร้างหนังอีกมากมายนะฮะที่ไม่ได้ทำหนังเป็นสูตรสำเร็จอย่างเดียว
ครับ อ่า อืม ครับ
อย่าง มิลาแนที่เรารู้จักกันดีผู้กำกับหญิง
อ่า เพราะมีผลงานภาพยนตร์ที่แบบอื้อฉาวเป็นถูกแบนก็มีเยอะเหมือนกันนะ
คนแก่ง อย่างสลัมบอมเบย์ที่ไม่ได้ ให้เห็นอีกมุมหนึ่งของอินเดียคือเรื่องของคนระดับ
คนจน
คนจนหรืออย่าง
อ่า เขา
อีกคนหนึ่งฮะ ผู้กำกับสาวผู้หญิง
นะที่เป็นเจ้าของไฟเอิร์ธใช่ไหม
Fire Earth และ Water
ครับผม
อันนี้เป็นผู้กำกับหญิงที่ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีซึ่งเราจะสังเกตว่าทุกวันนี้ประเด็นเรื่องสิทธิสตรีเนี่ยกลับมาพูดถึงมากขึ้นจากคดี
อืม ดีป้าเมธาคนนั้น
อาดีป้าเมธาใช่
อ่า
ก็คือ จากคดีข่มขืนนักศึกษาก็ทำให้คนเริ่มมาสนใจสิทธิสตรีมากขึ้นก็ภาพยนตร์ก็รับใช้ตรงนี้เหมือนกันก็คือไม่ได้มีแต่หนังประโลมโลกอย่างเดียวก็มีหนังอินเดียที่
ครับ อืม
ให้การให้ความสำคัญกับวิธีการเล่าเรื่องด้วยใช่
ใช่ไหม 100 ปีของภาพยนตร์อินเดียเขาฉลองกันยังไงคุณดีสอน
คือนอกจากมีเทศกาลภาพยนตร์แล้วเนี่ย
ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีการเขาเรียกว่าโครงการศิลปะได้การเปลี่ยน
อืม
ฝาผนังในอาคารของเมืองมุมไบซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอินเดียเนี่ยให้เป็นผ้าใบให้ศิลปินเนี่ยไปวาดภาพดาราแล้วก็โปสเตอร์หนังเพื่อให้
ครับ อืม อ่า ก็คือบอกว่าให้ทั้งเมืองเนี่ยเป็นภาพยนตร์บอลิวูดไปทั้งเมืองเลย
จารึก ความทรงจำของภาพยนตร์ในรอบปีของอินเดีย
นะฮะ อ่าแล้ว
ให้อยู่เป็น
แน่นอน
ความทรงจำของเมืองต่อไปฮะ
ครับผมครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ของกิจกรรมฉลอง100 ปีของภาพยนตร์อินเดียนะครับซึ่งช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปติดตามผลรางวัลของเพลงที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยครับติดตามกันช่วงหน้าฮะ
हम अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं हुए।
I'm Zoya. Friends call me Z.
I am Manish. My friends call me Doordarshan.
बहुत खराब जोक था। तुम्हारी शादी हो गई?
डायरेक्ट शादी? ये नहीं पूछोगी कि गर्लफ्रेंड है?
नहीं, अब तुम्हारी उम्र शादी की हो गई है।
मिशन के लिए जोया को पटाना बहुत इंपॉर्टेंट है। हम एक अहिंसावादी थानेदार हैं। गोली तो छोड़िए, हम किसी को गाली तक नहीं बकते।